อะไร สิบเอ็ดเนาะอ่านแล้วเก้าค่ะ โอเคพวกนี้อ่านแล้วหนึ่งสามค่ะ เก้าค่ะเก้า โอ้ยสิบครับ ผมเยี่ยมเยี่ยมเรา อ๋ออันนี้เป็น แฟนสีเยี่ยม ปรบมือเหรอเรายี่สิบเอ็ดเหรออะไรยี่สิบเอ็ดแล้วเหรอ โอ้โห แกไม่ได้อายุยี่สิบเอ็ดหรอกแกพูด ว่าเรา อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ สามสี่เก้าสี่ สี่เก้าสิบสองหนึ่งเออหนึ่งสองไม่ใช่ใช่หนึ่งสอง สองสองสี่สี่สี่สามสี่หนึ่ง สี่ครับ หนึ่งมาเอ้ยอันนี้ชอบหนึ่งค่ะพี่เอิง แต่ว่าก็ พี่เก๋พี่เก๋ไก่ก็ชอบนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปเลยสี่ โอ้ยสูมันคือสี่ลายแท้ สามสี่สองสามสี่สี่หนึ่งสองสามสี่อะไรอ่ะ หนึ่งสี่เอออันนี้ได้ พี่แป้ง หมดยัง สี่หนึ่ง สองสี่ โอ้ยทำไมมันเยอะจังสูอย่าบอกนะ ไม่นะไม่เอานะ สูมันค้างโอ้ยเนาะ อ่านคอมเมนต์อยู่ หอดได้แล้วปะนี่ โอ้ย มันเยอะมากเราต้องเลื่อนนะคะขอตัวไปเลื่อนก่อนนะคะ อ่ะเจอแล้วค่ะอันนี้สี่หนึ่งสองสี่โอเคหมดสักทีเลื่อนจนมือชาเลย อี พี สองต่อให้แล้วนะคะบาย